บางทีเนี่ยผู้หญิงพูดอะไรไป มันไม่ใช่เพราะว่าเสียงของเราไม่ดังพอ เพราะเสียงของทุกคนเท่ากัน แต่เสียงของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ถูกได้ยิน เพราะเขามองว่าเราเป็นผู้หญิง เราก็ต้องทำเสียงของเราให้ดังขึ้นมากกว่าเดิม เพราะว่ายังไงตอนนี้คนก็รับฟังเสียงของเรามากขึ้นแล้ว พูดเหมือนเดิมค่ะ เพราะว่าเสียงของเราก็มีค่าเหมือนกัน สวัสดีค่ะ อแมนด้า ชาลิสา ออบดัม Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ Miss Universe Thailand ก็คือกระบอกเสียงของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เรามีเสียงดังขึ้น พร้อมที่จะเป็นกระบอกเสียง และมีความรับผิดชอบ เพราะว่าเราได้มาใส่สายสะพายไทยแลนด์เป็นตัวแทนของคนไทยที่จะไปประกวด Miss Universe ค่ะ ได้คิดว่ามันคือหน้าที่ที่มีความรับผิดชอบสูงหน้าที่หนึ่ง จากค่านิยมนางงามสมัยก่อน แน่นอนว่ามันแตกต่างกับปัจจุบัน เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยนางงามจะต้องไปเป็นตามสมัยนิยมของความสวยความงาม ไม่ว่าจะเป็นหน้ากลม หน้าเรียว หน้าเล็ก เอวข้อสะโพกผาย แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีกรอบที่ชัดว่าจะต้องรูปลักษณ์อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าสวย แต่สมัยนี้เนี่ยมันคือความคิดมากกว่า ผู้หญิงเนี่ยเขาไม่ได้มีค่าแค่ที่ความสวย แต่มันคือความคิดด้วย อย่างเช่น Miss Universe Thailand ปีนี้ค่ะ มันมีการทำ keywords ขึ้นมา แล้วมันทำให้เป็นกระแสที่สังคมพูดถึงเป็นจำนวนมาก และได้คิดว่ามันเป็นการ ทำกรอบใหม่ๆ ให้กับความสวยนะคะ มันเป็นเหมือนการออกมาจากการตีกรอบตรงนั้นเลย เพราะว่ามันทำให้มันเป็นประโยชน์ให้กับผู้หญิงยุคใหม่ด้วยค่ะ แต่การใช้ keyword มันทำให้คนเนี่ยลืมถึงความสวยภายนอกไปเลย แล้วเขามาโฟกัสกับความคิดกับการพูดของเรา ซึ่งมันก็คือความคิดความสามารถของผู้หญิง เฟมินิสต์ก็คือการที่เพศหญิงเนี่ยโดนกดขี่มาเป็นระยะเวลานาน แล้วเรามาอยู่จุดหนึ่งที่เราสามารถลุกขึ้นมายืนเรียกร้องความเท่าเทียมกันได้แล้ว นั่นคือความเป็นเฟมินิสต์ของดาคือการเรียกร้องความเท่าเทียม ระหว่างเพศหญิงเพศชายและทุกๆเพศค่ะ การที่เราเป็นเพศที่ไม่เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าใครจะมีอำนาจมากกว่าเหนือเพศอื่น เราแค่ต้องการให้ทุกเพศเนี่ยมันมีความเท่าเทียมกัน มันไม่มีเรื่องอะไรที่น่ากลัวเกี่ยวกับความเท่าเทียมเลยนะคะ การที่เสียงเราดังขึ้นเนี่ยแปลว่าเรามาในทิศทางที่ถูกต้องแล้ว ก็อยากจะให้ผู้หญิงทุกคนสู้กันต่อไปค่ะ จะบอกว่าให้เปิดใจให้กว้างขึ้นค่ะ and mind your own business <laughs> พูดได้ไหม <laughs> สิ่งที่ชอบมาก ๆ เลยมันก็คือ environment ที่เราไปประกวดค่ะ เราอยู่ท่ามกลางผู้หญิงที่เขามีความฝัน เขามีความพยายามที่จะไปถึงฝันจนได้ และมันมีคำคำหนึ่งภาษาอังกฤษที่น่าชอบมาก ๆ เลย เขาบอกว่า "Surround yourself with the people you want to be like" เขาบอกว่าให้อยู่ท่ามกลางคนที่เราอยากจะเป็นแบบนั้น และการที่เราไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย มันคือผู้หญิงที่มันมีความพยายามอะแล้วเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า โอ้เราอยากพยายามมากขึ้น มันทำให้เรามี drive ที่จะพุ่งไปถึงฝันของเราค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้าด้วยนะคะ ด้าสัญญาว่าจะไม่หยุดพัฒนาตัวเอง และเมื่อถึงการประกวด Miss Universe ด้าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ มง3ค่ะ